ณ หมู่บ้านชนบทเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขง มีครอบครัวหนึ่งประกอบอาชีพเลี้ยงควายมาหลายชั่วอายุคน สุนันท์และวีระ ลูกชายของเขาช่วยกันดูแลควายฝูงใหญ่ด้วยความรักและความเอาใจใส่ ทุกเช้าตรู่ พวกเขาจะต้อนควายออกไปเล็มหญ้าที่กลางทุ่งนา และพาลงอาบน้ำในแม่น้ำโขงเมื่อยามเย็น ชีวิตเรียบง่าย พอเพียง และผูกพันกับธรรมชาติ วันหนึ่ง ขณะที่ต้อนควายกลับมาบ้าน วีระก็เอ่ยถามพ่อขึ้นมา พ่อครับ ทำไมเราต้องเลี้ยงควายด้วยล่ะครับ ทำไมเราไม่ไปหางานทำในเมือง แบบคนอื่นๆเขาล่ะ พ่อมองหน้าลูกชาย ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วตอบว่า ลูกเอ้ย ควายเหล่านี้ก็เหมือนคนในครอบครัวของเรานั่นแหละ พวกเขาช่วยเราไถนา ทำงานหนักเพื่อให้เรามีข้าวกิน มีเงินใช้ เราต้องดูแลพวกเขาให้ดี เหมือนที่เขาช่วยเหลือเรานะ ลูกชายยังไม่เข้าใจนัก จึงถามต่อ พ่อครับ การเลี้ยงควายน่ะมันเหนื่อย ผมอยากมีชีวิตสบายๆบ้างจัง พ่อยิ้มอีกครั้งแล้วพูดขึ้น ลูก ความสุขน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ความสบายเสมอไป ลูกดูพวกควายสิ พวกเขากินหญ้าธรรมดา อาบน้ำในแม่น้ำ ทำงานหนัก แต่พวกเขาก็มีความสุขดี พวกเขารู้จักหน้าที่ของตัวเอง และทำมันอย่างเต็มที่ นั่นแหละลูก มันคือความสุขที่แท้จริง วันเวลาผ่านไป วีระเติบโตขึ้น เริ่มเข้าโรงเรียนในตัวอำเภอ เขาได้พบได้เจอเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ๆ และสิ่งของใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ลูกชายเริ่มอยากมีโทรศัพท์มือถือ รองเท้าผ้าใบ เสื้อผ้าสวยๆเหมือนเพื่อนๆ วันเวลาผ่านไป เหมือนสายน้ำโขงที่ไหลเอื่อยเรื่อยๆ วีระก็เติบโตขึ้นเป็นเด็กหนุ่ม รูปร่างสูงโปร่ง ผิวสีแทนจากแดดลมฝน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายฤดู ความรู้ที่สั่งสมจากตำราของครูในหมู่บ้าน นั้นคับแคบเกินกว่าจะกักเก็บความกระหายใคร่รู้ของเด็กหนุ่ม ถึงเวลาที่เขาต้องออกไปผจญโลกกว้าง ใบหน้าที่ใสซื่อที่เคยคุ้นชินกับท้องทุ่ง ควายและสายน้ำ บัดนี้ต้องเผชิญกับผู้คนมากหน้าหลายตา สังคมที่ซับซ้อนในโรงเรียนประจำอำเภอ วันแรกที่โรงเรียนใหญ่ วีระรู้สึกเหมือนลูกนกหลงฝูง ทุกสิ่งรอบตัวช่างแปลกตา ตึกเรียนที่สูงใหญ่ สนามกว้าง นักเรียนมากมาย ในชุดนักเรียนสีขาวสะอาดตา ต่างจากชุดนักเรียนเก่าๆ ที่เขาใส่จนขาด เพื่อนใหม่ก็ต่างพากันถามถึงบ้านเกิด วีระเล่าถึงชีวิตที่เรียบง่าย เล่าถึงควายที่เขาผูกพัน เล่าถึงแม่น้ำโขงที่เขารัก เพื่อนๆบางคนตั้งใจฟัง บางคนก็หัวเราะ บางคนก็มองเขาด้วยสายตาแปลกๆ วีระรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นเป็นตัวประหลาด แตกต่างจากทุกคน ยิ่งนานวัน วีระยิ่งรับรู้ถึงความแตกต่างระหว่างเขากับเพื่อนๆ เพื่อนๆนั้นมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ เอาไว้เล่นเกม ถ่ายรูป คุยกัน วีระได้แต่มองด้วยความอยากได้ เขาเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้จับต้อง เพื่อนๆมีรองเท้าผ้าใบ ใส่สบาย วิ่งเล่นได้คล่องแคล่ว ต่างจากรองเท้าแตะเก่าๆของเขา ที่พื้นนั้นเริ่มบาง นิ้วโป้งก็โผล่มาทักทาย เพื่อนๆมีเสื้อผ้าสวยๆทันสมัย ไม่เคยซ้ำแบบเสื้อผ้าของเขาที่มีไม่กี่ชุด ใส่ซ้ำกันไปกันมา จนสีซีด ผ้าเริ่มขาด ความอยากได้เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของวีระ เขาอยากมีเหมือนเพื่อนๆ อยากเล่นเกม อยากถ่ายรูป อยากคุยโทรศัพท์ อยากวิ่งเล่น อยากแต่งตัว เขาเริ่มอายที่ตัวเองนั้นจน อายที่ตัวเองนั้นมีความต่าง ความสุขที่เคยมีจากชีวิตที่เรียบง่าย ค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ความอิจฉา ความรู้สึกด้อยค่า ทุกเย็นหลังเลิกเรียน วีระจะรีบกลับบ้าน เล่าเรื่องที่โรงเรียนให้พ่อให้แม่ฟัง เล่าถึงเพื่อนๆ เล่าถึงสิ่งของที่อยากได้ สายตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความหวัง น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความต้องการ พ่อแม่ฟังลูกชายด้วยความสงสาร เขารู้ว่าชีวิตในเมืองนั้นไม่เหมือนในชนบท พวกเขารู้ว่าลูกชายนั้นต้องปรับตัว พวกเขารู้ว่าลูกชายอยากมีเหมือนเพื่อนๆ แต่พวกเขานั้นจะหาเงินมาจากไหน มาซื้อสิ่งของเหล่านั้นให้ลูก แม่มองหน้าพ่อ พ่อก็มองหน้าแม่ ต่างคนต่างรู้ใจ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ควายที่เคยมีอยู่มากมาย บัดนี้เหลือน้อยเต็มที ขายไปบ้าง ตายไปบ้าง เหลือเพียงไม่กี่ตัวที่เป็นเสมือนสมบัติชิ้นสุดท้ายของครอบครัว ในที่สุดพ่อก็ตัดสินใจขึ้น ลูกเอ๋ย พ่อจะขายควายที่เหลืออยู่ เอาเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้ลูกนะ วีระดีใจมาก เขาตื่นเต้น กระโดดกอดพ่อ ขอบคุณพ่อไม่หยุด เขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เมื่อเห็นลูกชายอยากได้สิ่งของเหล่านั้น พ่อแม่แม้จะรู้สึกหนักใจอยู่บ้าง เพราะค่าใช้จ่ายสูงเกินรายได้จากการทำนาและการเลี้ยงควาย แต่ด้วยความรักและความไม่อยากให้ลูกน้อยหน้าเพื่อนๆ พ่อจึงตัดสินใจขายควายทีละตัวทีละตัว เพื่อนำเงินมาซื้อสิ่งของให้ลูกชาย ฝูงควายที่เคยใหญ่ ค่อยๆลดจำนวนลง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงร้องของควาย ก็เริ่มเงียบเหงา พ่อแม่ทำงานหนักมากขึ้น เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว และตอบสนองความต้องการของลูกชายคนเดียว ลูกชายดีใจมากที่มีของต่างๆเหมือนเพื่อนๆ เขาภูมิใจที่ได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ โทรศัพท์รุ่นล่าสุด แต่ความสุขนั้นก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ไม่นานเขาก็เบื่อหน่าย เขาอยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่กว่า ของที่ใหม่กว่า วนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่รู้จบ วันหนึ่ง วีระกลับมาบ้านพร้อมสีหน้าที่บูดบึ้ง สุนันท์เห็นดังนั้นจึงเอ่ยถาม ลูกเป็นอะไรไป ทำไมทำหน้าหงอยเช่นนั้นล่ะ พ่อครับ ผมอายเพื่อนๆ วีระตอบเสียงอ่อย เพื่อนๆเขาไปเที่ยวในห้างสรรพสินค้าในเมืองกัน เขามีรถยนต์ส่วนตัวไปรับไปส่ง แต่ผมน่ะไม่มีเลย สุนันท์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ใจหนึ่งก็สงสารลูก แต่อีกใจก็หนักอึ้งกับความต้องการที่ไม่มีสิ้นสุด วีระเอ้ย เราไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อรถยนต์หรอกนะ พ่อกับแม่ทำงานหนักเพื่อลูกมามากแล้ว วีระหน้ามุย ผมไม่ไปโรงเรียนแล้วพ่อ ผมอายเพื่อน สุนันท์มองหน้าลูกชายด้วยความผิดหวัง วีระลูก ลูกจำได้ไหมที่พ่อเคยบอกว่าควายน่ะ ก็เหมือนคนในครอบครัว เขาช่วยเราทำงาน ตอนนี้น่ะ ควายของเราเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะ ถ้าลูกยังอยากได้ของต่างๆแบบนี้ พ่อก็ต้องขายควายที่เหลืออยู่ แล้วเราจะทำนาอย่างไรล่ะ ใครจะช่วยเราทำงาน สุนันท์พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ วีระก้มหน้าก้มตาสำนึกผิด เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน เขาคิดเพียงว่าอยากมีอยากได้เหมือนเพื่อนๆ โดยไม่สนใจว่าพ่อแม่จะเหนื่อยยากแค่ไหน พ่อครับ ผมขอโทษนะครับ ผมรู้แล้วว่าที่ผ่านมาผมทำผิด ผมไม่น่าอยากได้โน่นอยากได้นี่เลย สุนันท์ลูบหัวลูกชายด้วยความเอ็นดู พ่อดีใจนะ ถ้าลูกคิดได้ พ่อไม่ได้ต้องการให้ลูกทำงานหนักหรอก พ่อแค่อยากให้ลูกรู้จักคุณค่าของสิ่งของที่มี รู้จักพอเพียง รู้จักภูมิใจในอาชีพของตัวเราเอง วันต่อมาวีระไปโรงเรียนด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เขาไม่สนใจสายตาของเพื่อนๆ เขาตั้งใจเรียนและช่วยทำงานบ้านหลังเลิกเรียน วีระเล่าเรื่องที่บ้านให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนบางคนก็ยังหัวเราะเยาะอยู่ แต่บางคนก็เริ่มเข้าใจและชื่นชมวีระที่ยังมีความกตัญญู เมื่อถึงวันหยุด วีระก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้าน ให้เพื่อนๆนั้นได้สัมผัสวิถีชีวิตที่แสนเรียบง่าย ได้ลองขี่ควาย ได้ลองเล่นน้ำในแม่น้ำโขง ได้กินอาหารพื้นบ้านฝีมือแม่ของเขา เพื่อนๆของวีระสนุกสนานมาก และได้เรียนรู้อะไรมากมาย จากการมาเยี่ยมบ้านของวีระ เพื่อนๆบอกวีระว่า วีระ นายโชคดีมากเลยนะ ที่ครอบครัวมีความอบอุ่น ดูสิ มีควายที่น่ารัก แล้วก็มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายด้วย วีระยิ้มรับคำชมของเพื่อนๆอย่างภาคภูมิใจ ข่าวคราวเรื่องที่วีระพาเพื่อนๆมาเที่ยวบ้าน ได้แพร่กระจายไปทั่ว ผู้ใหญ่หลายคนชื่นชมวีระ และนำวีระไปเป็นตัวอย่างสอนลูกหลาน สุนันท์และภรรยารู้สึกปลาบปลื้มใจในตัวลูกชายมาก เช้าวันหนึ่ง แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลอดหน้าต่าง ปลุกวีระให้ตื่นจากนิทรา เขาลุกขึ้นอย่างเมื่อยล้า หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คข้อความ แล้วก็เล่นเกม จนลืมเวลาเลย เสียงแม่ตะโกนเรียกจากข้างล่าง วีระลูก ลงมาช่วยแม่ทำงานบ้านหน่อยสิ ขณะที่วีระกำลังล้างหน้าล้างตาอยู่นั้น เสียงแม่ก็ตะโกนดังขึ้นอีกครั้ง วีระ พ่อไม่สบาย แม่จะพาพ่อไปโรงพยาบาลนะ ลูกอยู่บ้านคนเดียวก่อนนะ วีระเงยหน้าขึ้นมอง เห็นแม่วิ่งหน้าตาตื่นออกไป เขารู้สึกตกใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เขาคิดว่าพ่อนั้นคงจะเป็นไข้ธรรมดา เดี๋ยวก็หายเอง โดยไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของเขา พ่อของวีระเป็นลมล้มพับไป ขณะที่กำลังไถนา แดดที่ร้อนจัด บวกกับความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก ทำให้พ่อนั้นหน้ามืด หมดสติไป โชคดีที่ชาวบ้านที่ทำนาอยู่ใกล้ๆ เห็นเหตุการณ์ จึงรีบช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล หมอได้ตรวจอาการและบอกพ่อว่าพ่อนั้นเป็นโรคหัวใจโต ต้องผ่าตัดด่วน ค่าใช้จ่ายก็สูงมาก แม่ของวีระแทบเป็นลม เมื่อได้ยินคำพูดของหมอ เธอไม่มีเงินมากขนาดนั้น เธอมีเพียงเงินเก็บเล็กๆน้อยๆ ที่เหลือจากการขายควาย และค่าใช้จ่ายภายในบ้าน แม่คิดหนัก เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เธอไม่อยากเสียพ่อไป เธอรักพ่อมาก พ่อนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่ขยัน อดทน เสียสละเพื่อลูกเพื่อเมีย แม่จึงตัดสินใจโทรหาญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ขอยืมเงิน แต่ก็ไม่มีใครมีเงินมากพอที่จะช่วยเหลือเธอได้ แม่ของวีระใจสั่นระรัว มือไม้เย็นเฉียบ เมื่อได้ยินหมอบอกว่าสุนันท์สามีของเธอนั้นต้องผ่าตัดหัวใจ และค่าใช้จ่ายนั้นสูงลิบลิ่ว เธอทรุดลงบนเก้าอี้ ใบหน้าซีดเผือด น้ำตาคลอเบ้า หัวสมองว่างเปล่า คิดอะไรก็ไม่ออก มีเพียงความกังวลและความกลัว กลัวว่าจะเสียสามีสุดที่รักไป กลัวว่าจะไม่มีเงินรักษา กลัวว่าจะต้องเป็นภาระของคนอื่น หลังจากที่ตั้งสติได้ แม่ของวีระก็รีบหยิบโทรศัพท์ กดเบอร์โทรหาญาติพี่น้อง เธอหวังว่าพวกเขาจะช่วยเหลือเธอได้บ้าง แม้จะรู้ดีว่าฐานะของญาติพี่น้องก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ในยามนี้เธอหมดหนทางจริงๆ เธอไม่รู้ว่าจะพึ่งพาใคร นอกจากคนในครอบครัว เสียงสัญญาณมือถือดังขึ้นทีละครั้งทีละครั้ง แม่ของวีระใจเต้นแรง ภาวนาให้ปลายสายรับ ในที่สุดก็มีคนรับสาย เป็นเสียงของพี่สาวของเธอเอง แม่ของวีระรีบเล่าเรื่องที่สุนันท์นั้นป่วย ต้องผ่าตัด และเธอก็ไม่มีเงินให้พี่สาวฟัง พี่สาวของเธอตกใจมาก และสงสารน้องสาว แต่เธอเองก็มีภาระมากมาย แถมลูกที่ยังเล็ก สามีก็ทำงานคนเดียว เธอไม่มีเงินเก็บเลย เธอได้แต่ปลอบใจน้องสาว และขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้ แม่ของวีระผิดหวัง แต่ก็ไม่เคยท้อ เธอโทรหาญาติคนอื่นๆ ทั้งพี่ชาย น้องชาย น้า อา ลูกพี่ลูกน้อง เธอเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆ ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ และน้ำตาของเธอ เธอภาวนาให้มีใครสักคน ยื่นมือเข้ามาช่วย แต่คำตอบที่เธอได้ก็เหมือนเหมือนเดิม ทุกคนต่างมีข้ออ้าง ต่างมีปัญหา ต่างมีเหตุผลที่ไม่สามารถให้เธอนั้นยืมเงินได้ แม่ของวีระหมดหวัง เธอทรุดลงกับพื้น ร้องไห้โฮ เธอรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย ไร้ที่พึ่ง เธอโทษตัวเองที่ไม่มีปัญญาหาเงินมารักษาสามี เธอโทษลูกชายที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ขายควายโดยไม่จำเป็น จนทำให้ครอบครัวนั้นลำบาก ในขณะที่แม่ของวีระกำลังจมอยู่กับความทุกข์ ก็มีมือมาแตะที่ไหล่ของเธอ เธอเงยหน้าขึ้นมอง เห็นพยาบาลคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า พยาบาลคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่เห็นใจ และพูดขึ้น คุณแม่คะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งท้อเลย มีทางออกเสมอค่ะ ลองปรึกษาคุณหมอดูไหม เผื่อจะมีวิธีลดค่าใช้จ่าย หรือว่ามีหน่วยงานที่จะช่วยเหลือคนไข้ที่ยากไร้ได้ค่ะ แม่ของวีระรู้สึกมีความหวังขึ้นมาบ้าง เธอขอบคุณพยาบาลและรีบไปหาหมอ เพื่อปรึกษาคุณหมอ คุณหมอแนะนำให้เธอไปติดต่อที่มูลนิธิที่ช่วยเหลือคนไข้โรคหัวใจ แม่ของวีระรีบไปติดต่อที่มูลนิธิตามที่หมอบอก และได้รับความช่วยเหลือบางส่วน ในที่สุดแม่ก็ตัดสินใจขายควาย3ตัวที่เหลืออยู่ ควาย3ตัวนี้เป็นควายที่พ่อรักมาก เป็นควายที่พ่อเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก เป็นควายที่พ่อใช้ทำนา เป็นควายที่พ่อนั้นผูกพัน แม่รู้สึกเสียดายและเสียใจมาก แต่เธอไม่มีทางเลือก เธอต้องเอาชีวิตของพ่อไว้ก่อน แม่พาควาย3ตัวไปขายที่ตลาดนัด เธอขายได้ราคาถูกมาก เพราะคนซื้อรู้ดีว่าเธอนั้นจำเป็นต้องขาย แม่น้ำตาไหลเมื่อเห็นควาย3ตัว ถูกต้อนขึ้นรถไปอยู่กับเจ้าของใหม่ แม่รู้สึกเหมือนขายลูก ขายเพื่อน ขายคนในครอบครัวไป แม่กลับมายังโรงพยาบาล พร้อมกับเงินที่ได้จากการขายควาย เขานำเงินไปจ่ายค่าผ่าตัดให้แก่พ่อ เมื่อพ่อผ่าตัดเสร็จ ปลอดภัยดีแล้ว แต่ก็ต้องพักฟื้นอีกนาน แม่เฝ้าดูแลพ่อไม่ห่าง เธอเล่าเรื่องที่ขายควายให้พ่อฟัง พ่อน้ำตาคลอ เขารู้สึกผิดที่ทำให้แม่ต้องลำบาก เขารู้สึกเสียใจที่ต้องเสียควายไป และเขาก็รู้สึกเป็นห่วงลูกชายที่ตอนนี้ต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง วีระอยู่บ้านคนเดียวหลายวัน เขาเริ่มเบื่อเหงา ไม่มีอะไรทำ โทรศัพท์ก็เล่นจนเบื่อ เกมก็เล่นไปจนจบ คลิปที่เขาดูก็ดูไปเรื่อยเปื่อยจนหมดแล้ว เขาคิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงควาย เขาเริ่มรู้สึกผิด ที่ผ่านมานั้นเขาเอาแต่ใจตัวเอง อยากได้โน่นอยากได้นี่ ไม่เคยคิดถึงพ่อแม่ ไม่เคยเห็นคุณค่าของสิ่งของที่เขามี เขาใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เขาขอให้พ่อขายควายโดยไม่จำเป็น จนทำให้ครอบครัวนั้นลำบาก วีระตัดสินใจออกไปตามหาควาย3ตัวที่แม่ขายไป เขาอยากไถ่ตัวพวกมันกลับมา เขาเดินไปตามตลาดนัด ถามคนขาย ถามคนซื้อ จนรู้ว่าควาย3ตัวนั้นถูกขายต่อไปให้กับชาวนารายหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกัน วีระรีบบึ่งไปหาชาวนาคนนั้น ขอร้องให้เขาขายควายคืนได้ไหม ชาวนาคนนั้นสงสารวีระ เขาบอกว่าเขาจะยอมขายให้ แต่ราคาต้องแพงกว่าเดิมนะ วีระนั้นยังเป็นเด็กอยู่ เขาไม่มีเงิน เขาจึงพูดกับชาวนาคนนั้นว่าขอทำงานแลกได้ไหม ชาวนาคนนั้นเห็นความตั้งใจของวีระจึงตกลงให้วีระทำงาน วีระทำงานหนักทุกอย่างที่ชาวนาคนนั้นสั่ง เขาไถนา ปลูกข้าว เกี่ยวข้าว และเลี้ยงสัตว์ ทำความสะอาดไม่เคยบ่น ไม่เคยท้อ เขาคิดถึงพ่อ เขาคิดถึงแม่ เขาคิดถึงควายของเขา หลังจากที่ทำงานครบ1 เดือน เจ้าของควายคนใหม่ก็สงสาร จึงได้มอบควายคืนให้แก่วีระ วีระเมื่อได้ควายคืน เขาก็รีบพาควายกลับบ้านด้วยความดีใจ ระหว่างทางเขาเจอเพื่อนๆที่โรงเรียน เพื่อนๆเห็นวีระในสภาพมอมแมม ผิวคล้ำ มือดำด้าน ส้นเท้าแตก ต่างพากันหัวเราะ ล้อเลียน วีระก็ไม่สนใจ เขายิ้มและพูดขึ้น ไม่เป็นไร หัวเราะไปเถอะ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันภูมิใจในครอบครัวของฉัน และฉันก็ภูมิใจในควายของฉันมาก วีระกลับมาถึงบ้าน เห็นพ่อแม่นั่งรออยู่ที่หน้าบ้าน ด้วยความเป็นห่วง วีระวิ่งเข้าไปกอดพ่อกอดแม่ น้ำตาไหล ผมขอโทษนะครับพ่อ ผมขอโทษนะครับแม่ ผมรู้แล้วว่าผมผิด ผมไม่น่าทำให้พ่อแม่ลำบากเลย ผมไม่น่าบอกให้พ่อขายควายไปเลย ผมรักพ่อนะครับ พ่อแม่กอดวีระกลับด้วยความรักและการให้อภัยลูก ลูกเอ๋ย พ่อแม่น่ะดีใจนะ ที่ลูกคิดได้ วันนั้นเป็นวันที่ครอบครัวของวีระมีความสุขที่สุด พวกเขากลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกและควาย3ตัวสุดท้าย พวกเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความพอเพียง ความขยัน ความอดทน และความรัก พวกเขาไม่ต้องการอะไรมากมาย ขอแค่มีกันและกัน แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เมื่อวีระเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้วยผลการเรียนที่ดี เขาตั้งใจเรียน และจะต่อในระดับที่สูงขึ้น เพื่อนำความรู้มาพัฒนาหมู่บ้าน และอนุรักษ์วิถีชีวิตการเลี้ยงควายแบบดั้งเดิม ให้อาชีพนี้ยังคงอยู่คู่กับชุมชน ริมฝั่งน้ำโขงนี้สืบไป